อีกทีครับ เออข้างบนนะครับ เออนะเล่นเวฟนะครับก็ ไทยประกันนะครับผมว่าถ้า ผมคิดธุรกิจใหม่ให้นะครับ ประกันความรักนะครับถ้าเกิดว่า เป็นคู่กันแล้วก็ถ้าเลิกกันจ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าได้ได้เงินเหมือนกันนะคือคนคนทำนะได้เงิน อ่ะขอเล่นขออัญเชิญเพลงจากคนอื่นอีกครับ เดี๋ยวดิเด็กๆพูดเข้าเพลงก่อนได้ไหม ทำประกันไว้หรือเปล่าเนี่ย อ่าล่าสุดผมไปแต่งเพลงให้กับอาร์มแชร์ซึ่งก็เหมือนเดิมคือดังกว่าเพลงตัวเองอีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็ ยังยังวงยังไม่ได้แกะกันก็ขอเล่นเพลงเก่าของวงอาร์มแชร์นะครับ เพลงที่ผมแต่งคือคุณเก็บความลับได้ไหมนะครับก็ขอได้ทาง หนึ่งร้อยสามจุดห้า เอฟ เอ็ม วัน ครับ เป็นที่ที่เปิดเพลงดีจริงๆนะครับเปิดเพลงผมบ่อยมากนะครับรสนิยมดีมากนะครับโอเค นี่ทำประกันเลย
ไม่แน่ใจ กับท่าที แต่รู้ว่ามีความหมาย ได้พบกัน อยู่ทุกวัน แต่ฉันไม่เคยมั่นใจ จะให้ทำอย่างไร ก็ไม่รู้ยังเฝ้ามองเธออยู่ ทุกคืนวัน ดูเหมือนมีอะไรอยู่ในดวงตาคู่นั้นบอกฉันให้รู้อย่างทุกวันว่าเธอมีใจเหมือนกัน หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดาเราอาจจะคิดไปเอง หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกบ้างหรือเปล่าเพราะว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า จะให้ทำอย่างไร ก็ไม่รู้ยังเฝ้ามองเธออยู่ ทุกคืนวันดูเหมือนมีอะไรอยู่ในดวงตาคู่นั้นบอกฉันให้รู้อยู่ทุกวันว่าเธอมีใจเหมือนกัน หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดาเราอาจจะคิดไปเอง เปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกบ้างหรือเปล่าเพราะว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า เธอคิดอยู่หรือเปล่า ไม่อยากจะคาดเดา เธอคิดอยู่หรือเปล่า เนตตี้
อ้าวผิดคน
พี่กุ๊ก
สายลมแห่งเดือนมกราคมจงพัดพาไปยังพาราไดซ์พาร์คแห่งนี้ครับ นำความรักความสุขความทรงจำดีๆให้มอบให้กับคนที่อยู่ไกลแสนไกล
แน่ใจ กับท่าที แต่รู้ว่ามีความหมาย ได้พบกัน อยู่ทุกวัน แต่ฉันไม่เคยมั่นใจ หรือเปล่าทำเพื่อกันหรือเปล่า คุณอาจต้องคิดดีๆหรือเปล่าไทยประกันหรือเปล่า คุณ อย่างนี้ หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดาเราอาจจะคิดไปเอง หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกบ้างหรือเปล่าเพราะว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า
เกลียวกราวครับ ข้างบนครับ ชั้นสาม ไม่มีใครนะครับ